ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทภูนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง อ่าสวน ไม้ด่างครับ อยากรู้บ่ครับว่าสวนอยู่ไสครับ เดี๋ยวลุงพงษ์จะพาไปเบิง ได้ข่าวว่าเพิ่นมีกล้วยตานีด่างด้วยครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือกล้วยตานีด่างครับ เกิดมาผมก็เราก็เคยเห็นนี่ล่ะ ครั้งแรกในชีวิตคือกันครับ ได้เห็นต้นกล้วยตานีด่างครับ เจ้าของสวนเพิ่นปลูกไว้ครับเนี่ย ต้นความสูงน่าจะประมาณสัก ร้อยเจ็ดสิบเซนได้ครับ ครับมื้อนี้มาเจอเจ้าของสวนครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าชื่อสวนเฮาชื่อว่าจั่งไหนครับ
พรนับพรรณค่ะ
พรณพันธ์
ค่ะ
นะครับ
พรนับพรรณ
พรณพันธ์ไม้ด่างนะครับ อยู่ตำบลไหนครับ
ตำบลนนทบุรีค่ะ
อยู่ตำบลโนนบุรีอำเภอ
สหัส
สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือเจ้าของสวนมันครับ เพิ่นดูแลครับ ที่จริงแล้วนะครับบ่แม่นแต่ต้นกล้วยอย่างเดียวครับ เพิ่นปลูกหลายอย่างด้วยกันครับ
บอนกระดาษ
เพิ่นปลูกหลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะต้นนี้ครับ
บอนกระดาษด่างค่ะ
บอนกระดาษด่างว่าซั่นครับ พาดครับใบบักใหญ่เลยครับ สวยงามเลยต้นนี้ครับ อันนี้เพิ่นเป็นผู้ดูแล ที่จริงแล้ว มีลูกชายเพิ่นครับ ลูกชายเพิ่นเป็นเจ้าของนะครับ แต่ว่าให้คุณแม่เป็นผู้ดูแล นะครับ เพิ่นเพิ่นชอบ อ่าไม้ด่างต่างๆนะครับ เพิ่นสิหามาให้คุณแม่ เพราะว่า อ่าเจ้าของเพิ่นก็คือลูกชายเพิ่นนะครับ เพิ่น อ่าทำงานอยู่นะครับ เพิ่นก็สิกลับมาเดือนละครั้งสองครั้งมาเบิ่ง ก็เลยให้คุณแม่เพิ่นเบิ่งให้ นะครับ นี่คือบางส่วนเนาะครับเนาะ ครับนี่คือในส่วนหนึ่งนะครับ ที่คุณแม่เพิ่นปลูกไว้ อ่า คุณแม่กำลังจับ คุณแม่ครับ อันต้นนี้ยังครับที่จับอยู่เนี่ยครับ
หน้ากากฟาโรห์ค่ะ
หน้ากากฟาโรห์
ค่ะเป็น
ปาทิโทครับ
ตระกูลบอน
ตระกูลบอนมันวะครับ
คาโลคาเซีย
ก้านสี
ดำ
ก้านสีดำนะครับ
ก้านจากหน้าเขาเวลามันโตมันจะเป็นอยากอยากเป็นโหดโหด
อ๋อครับครับ
อัน
นี่คือต้นกล้วยนะครับ
อันนี้ อันนี้เป็นปลาปัวกีค่ะ ปัวกีนีออกจากแม่ตัวนี้
ปลาปัว ปลาปัวกินีนะครับ ออกจากต้นแม่
ค่ะแม่แม่
ครับ
อันนี้ฟลอริดา
ฟลอริดาสั่นครับ
หน้ากากฟาโรห์นี่คือไหล
นี่คือต้นหน้ากากฟาโรห์ครับ เพิ่นแยกออก
อันนี้ก็
ก้านดำนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงไว้ครับ
อันนี้ลูกมันสามต้น อันนี้ก็มีติด
อ๋อลูกของเขานะครับ
สาคูด่างค่ะด่าง
อันนี้เขาเอิ้นว่าไงครับเนี่ย
สาคูด่าง สาคูด่าง
สาคูด่าง
แล้วก็ผ่าด่าง
ต้นนี้เห็นไหมครับ
ค่ะผ่าด่าง
อันนี้คาด่างเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอา มีแต่แนวด่างๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวคุณแม่บอกซื้อต้นนี้นะครับ
พี่โลหูช้างค่ะ
ฟิโลหูช้างนะครับเดี๋ยวผมกับสิย้ำให้ได้ครับถ้าคุณแม่อาจจะบอกค่อยๆ
นี่ไตคัลเลอร์อันนี้ผู้ฉลูค่ะอันนี้ไตคัลเลอร์อันนี้ผู้ฉลู
ครับ
อันนั้นมรกตเอ้ยอันนั้น นางกวักด่าง
ต้นนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนางกวักด่าง ครับ
อันนี้จะเป็นกนกลายไทย กนกลายไทย
อันนี้คือกนกลายไทยครับ
อันนี้บูเวนมากค่ะบูเวนมากอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโดเม็กซิคัม
ครับนี่คือบางส่วนนะครับ
เงินไหลเงินไหลมาด่างเหลืองค่ะ
เงินไหลมาด่างเหลืองว่าสั่นครับต้นเนี่ยโอ้ยหลายอย่างอยู่ผมว่านะ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ ครับนี่คือต้นกล้วยนะครับ ที่คุณแม่เพิ่นดูแลไว้นะครับต้องใส่ ตะข่ายอย่างดีนะครับ ลงทุนขนาดเลยนะครับลูกชายเพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะครับ อันนี้ต้นหยังครับคุณแม่ต้นกล้วยหยังครับเนี่ย
เรือพานค่ะ
เสือพานว่าซั่นครับโอ้กำลัง ออกปีออกหน่วยครับเสือพานว่าซั่นครับมี ใบสีเขียวสีแดง แก้มนะครับ เบิ่งลูกครับ ลูกขึ้นประมาณโอ้ลูกดกขนาดเลยนะครับ ต้นนี้เลยครับคุณแม่
อันนี้ปลาปัวค่ะแต่มันไม่ด่างนะคะมัน
ปลาปัวแต่ไม่ด่างนะครับอ๋อ
คือตอนแรกมันด่างอยู่แต่ว่ามันมันจะด่างเป็นใบๆไงคะเป็นบางใบไหมคะ
เป็นอ๋อเป็นด่างเป็นบางใบนะครับเนาะ
ไปเรื่อยๆ
ก็มีลูกขึ้นอยู่ครับสองสามต้นครับ อ่าคุณแม่จะขยายพันธุ์โอกาสต่อไป นะครับต้นนี้นะครับมีลูกด้วยครับ
นี่ค่ะน้ำหวายตะเกียมค่ะด่าง
นะ
ด่างเลยค่ะด่างชัดๆเลย
โอ้ชัดเจนเลยครับ
ด่างชัดเจน อันนี้จะเป็น
นี่เขาเอิ้นว่านำว่าไอศครีมครับ คุณแม่เพิ่นบอกนะครับ ต้น มีต้นหนึ่งครับเพิ่น ปล่อยออกแล้วครับได้ยินข่าวว่าทางจังหวัดสุรินทร์เพิ่นมาเอา โอ้สวยๆครับ เบิ่งลูกนะครับพี่น้อง กินได้นะครับ น้ำว่าไอศครีมหั่น คุณแม่เพิ่นว่า ผมก็เขาก็เคยเห็นคือกันครับ ครับนี่คือ ด่างอีกชนิดหนึ่งคือกันครับ ที่จริงก็หลายๆชนิดอยู่ครับ ถ้าถ้าสิเว้าก็คงสิ บ่เบิดครับมื้อนี้ครับ นี่ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งครับซึ่งทาง เกษตรกรเฮาหรือว่าชาวบ้านเฮาสามารถเพาะปลูกได้ครับ เลี้ยงยากบ่ครับ
ก็ยากค่ะเพราะว่า มันมันมันเป็นไม้ด่างมันต้องเราต้องรู้จักหม้องมันว่ามันจะชอบแดดหรือร่มจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อครับ
บางทีถ้าเป็นแดดหลายมันก็จะเฮ็ดให้ใบเขียวใบแล้วแต่พืชไหมค่ะบางพืชก็
อืม
มักแดดคืออย่างพวกหน้ากากฟาโรห์จั่งซี้ก็มักแดด
ครับ ครับครับ
อันนี้จะเป็น ร่มแน่แดดแน่ไหมค่ะเป็นแดดร่ำไรร่ำไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อย่างนี้มันมันถึงจะเป็นด่าง
แม่นแม่นครับพืชแต่ละชนิดก็
ถ้าบางอันคือ
อ่ารับชอบแสงแดดบ่ส่ำกันเนาะครับแต่ละชนิด อ่าก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับต้องศึกษาครับ เรื่องอิหยังก็ต้องศึกษานะครับ การศึกษาก็คือมันไม่มีที่สิ้นสุดเนาะถ้าเราชอบสิ่งใด เราทำสิ่งใดเป็นธุรกิจแล้วมันก็ต้องศึกษาครับ โอ้สอนครับสอนเพิ่นเฮ็ดได้เนาะ
อันนี้กล้วยด่างลายหินอ่อนค่ะงาม
ครับนี่คือ อีกกล้วยชนิดหนึ่งครับกล้วยด่าง
กล้วยป่าด่างลาย
อ๋อกล้วยป่าด่าง
ลาย
ลายหินอ่อน ครับนี่คุณแม่เพิ่นว่านะครับ
หรือลาย
อันต้นนี้ได้มาจากไสครับ
ซื้อเพิ่นมาค่ะ
ซื้อเพิ่นมาปลูกได้ได้ลูกหลายหรือยังครับ
ยังค่ะเพราะจะซื้อต้นน้อยของเพิ่นอยู่สวนสวนข้างบ้าน
อ๋อ ครับ
โนนน้ำเกลี้ยง
ครับครับ
เป็นที่สวน
เพิ่งได้มาคือกันนะครับเพิ่นก็ปล่อยให้มา
จ้ะ เอามา ชำไว้
เอามาชำไว้ครับ
เขาเบิ่งไปเมื่อกี้มีสองต้น
ครับนี่คือ อ่าต้นลูกของอันกล้วยด่างครับ ที่ไปเบิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
เป็นเสือผ้า
อ่าลายต้นนี้ต้นกล้วยลายเสือพราง นะครับเนาะ อ่าสองทั้งสองต้นเลย นั่นเลยครับใบเหลืองๆนะครับ
อันนี้เป็นปลาปัวเป็นเป็นปลาปัวเป็นลูกของต้นนั้นไหม ต้นที่เขาอยู่ใกล้ๆบอนกระดาษต้น
อ๋อ ครับ
โมจิโต้ โมจิโต
ต้นนี้นะครับต้นนี้ใหญ่เนี่ย
โมจิโตเพื่อน
โมจิโตนะครับ
ตระกูลคาโลคาเซียเป็นพวก ตระกูล
ขณะที่ผมมาสัมภาษณ์คุณแม่เพิ่นนะครับเจ้าของสวนเพิ่นกำลังรดน้ำเพิ่งแล้วใหม่ๆเลยครับ ห้อยห้อยน้ำยังเปียกๆเลย
บ่เก่งดอกอาจจะ
ครับ ครับนี่คือ พืชพันธุ์ไม้ด่างของคุณแม่เพิ่นอยู่ ตำบลโนนบุรีอำเภอศาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลายเติบอยู่ครับ อยากให้พี่น้องมาชมนะครับ คุณแม่ครับ ถ้ามีผู้ใดสนใจอยากจะมาชมหรือว่ามา อ่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่ามาซื้อขายนะครับ ในสวนคุณแม่เนี่ย คุณแม่จะอนุญาตบ่ครับ
อนุญาตค่ะ แต่ต้องกดถูกใจสวนพรนับพรรณก่อนค่ะ เข้าไปในเพจสวนพรนับพรรณแล้วก็ทักแชทมาค่ะ
ครับ ทักแชทมาก่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บางเทื่อคุณแม่ อ่าว่างหรือบ่ว่าง อ่าเพิ่น สิได้ตอบได้ถูกนะครับ บางเทื่อเพิ่นก็ไปทำธุระอยู่ด้านนอกเนาะ
ค่ะ
ครับ เอาละครับมื้อนี้ครับต้องขอบพระคุณคุณแม่ อ่าสวนพรนับพรรณนะครับสวนไม้ด่างนะครับ ซึ่งเพิ่นให้โอกาสลุงพงษ์นะครับ มาถ่ายทำเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้ครับ คนที่อยู่ทางบ้าน หรือผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะมาชมสวนไม้ด่าง นะครับ อยากมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาสอบถามมาปรึกษาหารือเพิ่น นะครับ อ่าพร้อมที่จะให้คำแนะนำอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับพร้อมที่ให้คำแนะนำนะครับ คุณแม่ครับ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากจะโทรมาสอบถามครับ
ศูนย์แปดสี่หกเจ็ดสามหกเจ็ดสามสองค่ะ
ครับผมพี่น้องครับ อ่า คุณแม่เพิ่นก็ให้เบอร์เบอร์โทรไว้แล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อมากันแล้วกัน นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ลุงพงษ์ก็ เอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับลุงพงษ์กันเด้อครับ โอกาสหน้าลุงพงษ์สิพาไปเยี่ยมยามหม่องใดครับ รอติดตามนะครับ